สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับมาทำการอัปเดตข่าววันนี้กันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง YouTube HR Channel ล่าสุดนะครับทางกระทรวงการคลังแจ้งข่าวดีพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง YouTube HR Channel ช่องที่ให้ข่าวสารความรู้สาระดีๆที่เป็นประโยชน์ เป็นกระแสสังคมปัจจุบันที่ประชาชนติดตามและให้ความสนใจ ที่สำคัญเลยนะครับทันต่อสถานการณ์ปัจจุบันล่าสุด ใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสที่สามล่าสุดนะครับทางกระทรวงการคลังตอบแล้วเรื่องสิทธิ์คนละครึ่งเฟสที่สามรับเงิน สามพัน บาทสองรอบครั้งละจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย บาท สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมมารับชมต่อได้ภายในคลิปกันได้เลยนะครับและเพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำข่าวสารจัดทำคลิปที่เป็นประโยชน์ในครั้งต่อไป ก่อนรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมอย่างไรนะครับช่วยกดติดตามตัวหนังสือสีแดงมุมขวาล่างที่มีคำว่าติดตามให้ด้วยนะครับหากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ส่งต่อได้เลยเช่นกันนะครับมารับชมรายละเอียดเพิ่มเติมกันต่อได้เลยนะครับ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติม ทางด้านนางสาวกุลยา ตันติเตมิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังสสค ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าการลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งเฟสที่สามในวันจันทร์ที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้ซึ่งเป็นวันแรกที่เปิดให้มีการลงทะเบียน มีผู้ที่มีสิทธิ์สนใจ การลงทะเบียนกันเป็นจำนวนมากตั้งแต่เปิดให้มีการลงทะเบียนตั้งแต่เวลา หกโมงเช้าเป็นต้นไป ทำให้แอปพลิเคชันเป๋าตังติดขัดแต่ก็ได้รับรายงานว่ากลับมาใช้ได้เป็นปกติในช่วงสายๆซึ่งทั้งนี้ยอดการลงทะเบียนช่วง สาม ชั่วโมงแรกจากเป้าหมาย สามสิบเอ็ด ล้านคน เหลือสิทธิ์แค่เพียง สิบสามจุดห้า ล้านสิทธิ์ หรือเหลือสิทธิ์ไม่ถึงครึ่งเป็นเรื่องที่ ไม่น่าคิดและเป็นเรื่องไม่เหนือกว่าที่คลังคาดหมายไว้เนื่องจากช่วงที่ผ่านมา มีกระแสข่าวว่าให้รีบมาลงทะเบียน ในวันจันทร์วันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จึงทำให้คนสนใจมาลงทะเบียน ในวันแรกเป็นจำนวนมาก ขอให้ประชาชนทุกคนที่มีสิทธิ์ไม่ต้องรีบมาลงทะเบียนเพราะเชื่อว่าจำนวน สามสิบเอ็ด ล้านสิทธิ์เพียงพอกับทุกคนแล้วโดยในช่วงสายๆพบว่ายอดลงทะเบียนเริ่มชะลอลงหลังจากที่เร่งตัวในช่วงเปิดให้ลงทะเบียน เหมือนที่ผ่านมา ในมาตรการเราชนะ ที่ลงทะเบียนวันแรก แปด ล้านคนและเริ่มลดลงในวันต่อมาทางด้านนางสาวกุลยากล่าว นางสาวกุลยาตันติเตมิทยังกล่าวต่อไปว่าจำนวนผู้ที่ได้รับสิทธิ์ สามสิบเอ็ด ล้านสิทธิ์ครอบคลุมสำหรับทุกคนแล้วเมื่อรวมกับผู้ที่ได้สิทธิ์โครงการยิ่งใช้ยิ่งได้จำนวน สี่ ล้านคน ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอีกจำนวน สิบสามจุดหก ล้านคน กลุ่มผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษผ่านบัตรประจำตัวประชาชน สองจุดห้า ล้านคนและกลุ่มผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีจำนวน สิบสี่ ล้านคน รวมทั้งหมดกว่า หกสิบห้า ล้านคนเป็นจำนวนประชากรทั้งหมดของประเทศไทย ทั้งนี้สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนแล้วต้องรอรับ เอส เอ็ม เอส แจ้งผลการลงทะเบียนภายใน สาม วัน โดยกลุ่มผู้ที่ลงทะเบียนใหม่ผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม จะต้องมีการตรวจสอบข้อมูล ชื่อนามสกุลเลขบัตรประจำตัวประชาชน ว่าถูกต้องครบถ้วนหรือไม่ ส่วนกลุ่มที่เคยลงทะเบียนเดิม ได้รับสิทธิ์เดิมและลงทะเบียนใหม่ ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังหรือผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม ให้กรอกอาชีพรายได้ ซึ่งไม่ต้องกังวลว่าทางกระทรวงการคลังไม่ได้นำข้อมูลไปใช้เพื่อการตัดสินโครงการใดๆในอนาคต แต่เพื่อเป็นฐานข้อมูลในการออกแบบนโยบายที่เหมาะสมต่อไป นางสาวกุลยาตันติเตมิทยังกล่าวต่อไปว่า ในกรณีที่มีการลงทะเบียนเต็ม สามสิบเอ็ด ล้านคน ตั้งแต่วันแรกขอให้รอในช่วงที่มีการลงทะเบียน ยิ่งใช้ยิ่งได้ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนี้ ซึ่งเชื่อว่ามีกลุ่มที่จะลงทะเบียน คนละครึ่งเฟสที่สาม จะเปลี่ยนหรือจะสละสิทธิ์ไปใช้โครงการยิ่งใช้ยิ่งได้แทน โดยกระทรวงการคลังจะนำสิทธิ์ที่เหลือดังกล่าวมาพิจารณาเปิดให้ลงทะเบียนเพิ่มเติมในอนาคตต่อไป ซึ่งขณะเดียวกันกลุ่มผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษพิเศษอีก สองจุดห้า ล้านคน ที่ได้รับการช่วยเหลือ สองร้อย บาทเป็นจำนวน หก เดือน ผ่านบัตรประจำตัวประชาชน ก็สามารถสละสิทธิ์เดิม เพื่อมาขอใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟสที่สาม แต่คลัง ก็จะมีข้อมูลว่ากลุ่มที่สละสิทธิ์คือเป็นผู้ที่มีโทรศัพท์สมาร์ทโฟนใช้จริง ไม่ได้ต้องการความช่วยเหลือแล้ว ซึ่งจะเป็นข้อมูลในการพิจารณาในโครงการต่อไปด้วย อย่างไรนะครับ ขอให้ลงทะเบียนรับสิทธิ์คนละครึ่งเฟสที่สามกันต่อนะครับ ตอนนี้นะครับ เหลือเพียง เจ็ด ล้านสิทธิ์แล้วเท่านั้นนะครับ หากมีข่าวที่อัปเดตทางช่อง YouTube HR Channel จะมาทำการอัปเดตให้ฟังกันอย่างแน่นอนเลยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม หากมีข่าวที่เกี่ยวข้องอัปเดต ทางช่อง YouTube HR Channel จะมาทำการอัปเดตให้ฟังอีกรอบ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมต่อท่านผู้ฟัง ขอให้ติดตามข่าวสาร ความเคลื่อนไหว ทางช่อง YouTube HR Channel กันอย่างต่อเนื่องกันด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามตัวหนังสือสีแดง ที่มีคำว่าติดตามมุมขวาล่างให้ด้วยนะครับ ซึ่งหากท่านกดติดตามตัวหนังสือสีแดง มุมขวาล่าง ท่านสามารถรับชมข่าวสาร ความเคลื่อนไหว ที่ทันต่อสถานการณ์ปัจจุบัน ของท่านทางช่อง YouTube HR Channel ได้ก่อนใคร อย่าลืมนะครับ กดติดตามตัวอักษร หรือตัวหนังสือสีแดง มุมขวาล่างที่เขียนคำว่าติดตามด้วยนะครับ และหากชื่นชอบคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์ ส่งต่อให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ของท่านได้เลยเช่นกัน ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม